เอกพี่เล่าไม่ฟังไหม
เอาจังสี่ให้นางเอกไงนี่เอานางเอกไงนี่ล่ำให้ครับอันพี่น้องทางบ้านฟังกันน่ะ
เอา ข่อยรับเชิญมาได้ก็ใส่ข่อยรับ
เออล่ำโลดนางเอกไงไม่อยากเป็นนางเอกติสิไปอยู่ระเบียบอยู่หั่นน่ะ
โอ้ ย ข่อยเขินให้
เอาทาเขินไหมกันนะเอาทาเขินไหมก่อน
เอาเอา ข่อยเขินให้
เออเอา
เอาขี้จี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 
นี่ยังก่อน
ขี้จีขี้กระเทยขี้กระเทย
ปาดลีลาฟ้อนไหม
สังวัดลำ
<laughs>
สายสายสายตาเนี่ยเห็นอายชายที่หมายมาเป็นคู่
สะออนปาก
ปาดสอนเสียงไหม
สะออนปาก
ดูหุ่นทรงมาเทลอยยิ้มเสน่ห์ลายเอ้ยแบมเอ้ย
<laughs> เอา
ว่าจังใด
คนที่ฉันขาดไว้ถึงสเปคพอดีคือสิมีคนเดียวรอเราเอาให้
เอาไปแตะเขาล่ะไปแตะเขา
อยากอายให้
มึงอยากอายเหรอทีนี่
ค่อยเขินมือนั่งบ่ายเอาใดมือนั่งบ่ายเอาใด
บายยัง
บ่ายบักมาริโอแล้ว
เออเอา
ปาดมีหอดซื้อไหม
เมื่อนั่งบ่ายเอาใดกลุ่มดวงใจมอบแด่พี่ไอ้นาลาก่อนผู้นี้
ว่าจะได้นะครับ
นางขอสี
ฮะ
ฮะ
ขอยังก่อ
ขอหยัง
มาสิ
ฮะ
สิ
เอาเว่าชัดๆเนี่ย
อียังก่อ
สี
เอาคุย
สิมาสอนยังไล่สดเข้าไปล่ามกนางขอสีสีว่าใดอาอา
ปา
อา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 
มันคือเสียงหมาหน่อยห่วงแค่
เขามีแต่ลูกคอในพื้น
เอาไหมดูเอาให้ฟังจักชัดๆจักบาทกันนะ
นางขอสี
เออเอา
สีว่าใดอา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 นี่นะ
เอามือเจ้าหัวหยังบูลลี่นักแสดงได้อเดี๋ยวนี้
หัวลูกคอก่อยตีแหมที่อยากจะจูบดากเขาละเซ
เขาอยากหัวเสียงหมาหนู
สิว่าหมาจังไหนเขาออกกันน่ารักโอ้ว่ามันชอบกันไว้ตีนี่ละนี่ละนี่ละไอ้เบมพอเห็นแล้วแล้วเขาอยากร้องเพลงนี้ให้เราฟัง
เพลงหยัง
เว้าแบบบ่อำน้องขอจับหำของอายมาเล่น
ห่วย
อายเสียงน้องบ่ให้เห็นน้องอยากเล่นพอมีแห้งใจถึงหำสิหน่อยน้องขอบายหน่อยคงบ่เสียหายบายเล่นพอมี
คือหัววะ
เออเอา
แห้งใจขอจับหำเจ้าแน่ได้
หอมจากหัว
บ่
โอ้ย
ข่อยว่าอยู่มันคือเปลี่ยนกินก็กินหำร่วมกันไปซะหน่อย
ว่า บ่บางหันคือลอง